โอ้ ช็อต น้องเพชรระวังนะเพชรไม่ได้ก่อน
นี่อุตส่าห์ถุงมือเลยนะ กูกลางเหมือนเราเล่น มันจะเอาของใหญ่ไงมันเลยบอกยาก
มานี่แล้วเพชรมานี่แล้วลูก มานี่จะไปไหน
อยู่หัวฉันแน่เลยอ่ะ บอกมา
<laughs> เก่งมากลูก
หนึ่งสอง
เพชรไป high five พี่กระบอกหน่อย high five หน่อย
อยากให้เสร็จก่อน
นั่งกับลูก
สวัสดีค่ะแก้มบุ๋มนะคะก็สำหรับงานนะคะวันนี้นะคะส่วนใครไม่ได้ไปไหนนะคะก็อย่าลืมนะคะมาที่งานนะคะ ICS นะคะ Beauty and the Rich นะคะจะบอกว่าที่นี้นะคะใครที่ชอบสาย Beauty ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดูแลภายนอกภายในนะคะที่นี่ก็ครบมากๆที่สำคัญเนี่ยของโคตรฉ่ำๆแล้วก็กิจกรรมแน่นมากๆนะคะงานเนี่ยเขาจัดยาวๆ2 วันนะคะใครมาเนี่ยมาได้เลยมาง่ายมากๆนะคะมาแค่เดียวง่ายมาได้ค่ะก็ฝากมากันด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ เห็นคนปะ พี่จุ๋มไปไหนอ่ะ ใช่ค่ะพี่จุ๋มไปไหน
พี่จุ๋มไปช้อปปิ้ง ช้อปปิ้งแป๊บ เออ FC ถ่ายรูปแล้วหนึ่งแมป ครับ อุ้ยหิวแน่นะ กินข้าวจากโรงเรียนมาแล้วไม่ใช่หรอ
ไม่ตักเลยอ่ะ
จะกินอะไรอ่ะ
อะไรก็ได้อะที่ไม่เผ็ด
เดี๋ยวแม่ต้องไปเข้าห้องน้ำก่อนแม่ยังไม่ได้ไปฉี่ปวดฉี่ ตอนไหนเดี๋ยวนี่แหละเสร็จนี่ละนี่แหละ
ใกล้เสร็จแล้วเหรอ
เซลล์ดื่มอะไรมา
ขอความร่วมมือนั่งแป๊บนึงกันพี่ปูสวัสดีค่ะ
สอง สอง ขออีกภาพครับ สอง ร้อย มา
สวยอ่ะผิวพรรณก็ดีเนาะ ดูในไลฟ์ดูแบบดำๆเนาะ สวยอ่ะ คนนี้ก็เหมือนกันคนนี้ก็
ใครนะคะ
ด้วยครับ อาหารกันนี้นะ สลับกันนะใช่ไหม
ทิ้งละขึ้น
ทำอะไร
เพจถ่ายไหมจ๊ะ เสร็จแล้วก็เจ้าอันนี้ช่วงพบปะแฟนคลับนะเจ้า พี่หมูฝากขนมให้กับพี่ปู
ของใครของใครของน้อง ของพี่ปู
สองคนกับพี่หมูอะ
อ๋อขอบคุณครับผมครับ
แม่ ไม่มีอะไรให้ทำแล้วมาทำอะไร
แล้วหนูจะทำอะไรล่ะไม่ถามก่อน หนูจะทำอะไรครับ หนูจะทำอะไร
ไม่ได้ทำอะไร แม่มาทำไมอ่ะแม่นึกว่ามีแค่เนี้ย
เดี๋ยวก็จะพาไปเดินเที่ยวไง
เดินเที่ยว
นี่ไง
ใครอ่ะ
จะพาเพชรไปไง
ใครอ่ะ
ก็แม่จะพาเพชรไปไง
ไปต้องไปออฟไลน์
เดี๋ยวสิรอเสร็จก่อนสิของเล่นก็ได้แล้วนะ
ทุกอย่าง
ไม่มีขาย
นี่อะไรสดอยู่เหรอ
ค่ะพี่หมู ให้พี่เขาถ่ายไปก่อนแล้วแม่
แม่ พี่พีทล่ะ
พี่พีทไม่มาหรือวันอีก2-3 วันก่อนเดี๋ยวเราไปเจอพี่พีทโอเค
พี่พีทไปไหน
ไปทำงานครับ
อะไรกันนะ
ตอนนั้นที่
บูมพอหรือยังครับ
ไม่เป็นตอนนั้น
หนึ่งสอง อีกภาพครับ พร้อมนะฮะหนึ่งสอง ขอบคุณนะครับลองดูก่อนนะเข้าไปงานเดี๋ยวเผื่อได้เลยครับ
เพชรง่วงเหรอ เพชรไม่ไหว
อ๋อมาเร็วๆ
น้อง หอบมาจนนี้ละน้องหอบมาจนจะช้ำแล้วลูก
เฉาละ
ไม่กระดาษหมายถึงกระดาษลูกหมายถึงกระดาษ
ไม่ดอกไม้ก็ช้ำแล้ว
มา
ตั้งแต่ตี 3
เอานี้ก่อน
ยังแน่นอยู่เลย
เดี๋ยวค่อยให้ขนมจีบมาฝากกบ ซื้อขนมจีบมาฝากกบ อร่อย เจ้าดัง ย่านนนทบุรี
ขยับไป ซูมขยับไปนู้นน่ะเพราะว่ามันจะได้ไม่เออ
อ๋อ มิวถ่ายให้พี่บ้างพี่ต่อเลย
อยู่ที่หมดเลย
เนี่ย
โอ้แล้ว
แม่ โดน
หนูยังไม่เสร็จ แล้วเพชรคือม่วงมาก
หนึ่งสอง
เดี๋ยวไปส่งที่โรงก็ได้
เปลี่ยนท่าได้เลยค่ะ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ไม่ง่วงแต่ตาเพชรจะปิดแล้วนะเพชร
ไม่ได้เออมันครับผมได้เลยครับ
แม่มันขึ้นเงี้ย
นั่นแหละโดนอีกแล้ว
เดี๋ยวลงไปด้านข้างไง
ใช่มันจะเห็นถ้ามันเห็น
มา
มาเลย
ครับ พี่หมูหอบให้ก่อนก็ได้มา
ได้ อุ้ยสวยหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
หายยัง
ถ่ายยังไอเลย
ไม่แต่วันนี้แบบพอคลายผมมาไม่เหมือนวันที่ไปโซลิสนะโซลิสคือลอนผมมาแล้ว
ไม่ได้หรอกบอก
เดี๋ยว